เราแหลงเป็นแล้วได้เราตาแหละ เพราะโบราณเขากล่าวไว้แล้วว่าคารมเป็นต่อ รูปหล่อเป็นรอง อันนี้ลูกซองได้เปรียบ พอเสียงเงียบมันตายโหง เลิกคนใกล้ลุงได้ตังค์ แต่ไม่จำเป็นโยเฉยๆ โยไว้เห็นหน้ากันว่าเลย มึงรู้แต่กันว่ากริชเล่มนี้กำนันสุเทพชักเอาไว้ให้กูก่อนที่บวช โตก็กริชกำนันสุเทพเลยอักเสบไปหลายวันแล้วเพื่อนนะ มึงกลัวไหมอะ กริชกำนันสุเทพอะ ไม่เตะกลัวอะไรเนี่ย ขวานณัฐวุฒิอยู่นี่ เอามาเนี่ย ขวานณัฐวุฒินะ เนี่ยยกราราที่ลงในจตุพรนั่น เจียวดิกู แต่ว่าไอ้แก้วได้แล้วได้แล้วก็เหมือนเปรียบกับจตุพร แล้วปองมันคางคกกันมั้ง โอ้ย เรื่องหวาเปือนเนี่ย ใจน่าใหญ่เปรตนี่ มันโน่ตัวไม่ใจรถ ไปเข้าส้วมเด็กแกไปชัดเด็กอยู่หน้าตู้ส้วมดีผมไม่ต่อย ทำไมนิสัยมึงเลวแบบนั้นน่ะ แล้วกูถามแล้วที่ตัวมึงไปชัดใส่เด็กที่อยู่หน้าตู้ส้วม ไม่ใช่กูเกลียดเด็ก กูเกลียดพ่อกับแม่มันนู้ ชัดเปรตที่เจ้ามันใจให้ลูกมันเยี่ยวใส่กู อย่าเยี่ยวที่พื้นแต่ลูกมันช่องนี่ ลูกเยี่ยวใส่โถ แต่ลูกเยี่ยวใส่โถ เนี่ยเปรตมาใจลูกเยี่ยวใส่กู กูไม่ใช่กูอยู่ให้เด็กเยี่ยวใส่ แกต้องเข้าใจกันใช่ไหม รู้แล้ว การุณแก่ตาย ใครคบก็คบกูมาแล้วครับไอ้โต ซอยปรำแต่เรื่องกิน กลางวันแหลงเรื่องกิน พอกลางคืนนอนเบ้อ คืนวายกขึ้นฉีกวานกูแก่ตาย มึงยกขึ้นฉีกวานไอ้แก้วใจไอ้โต กูขวัญว่าได้กินเรียน กูเบนหัวยุ่มเหลืองแล้วนี่เรียนยกขึ้นเล่นปน เล่นจะใจอะเรียน ไม่เล่นจำแบตึงกี้แล้ว มันบ้าอยู่แต่เรื่องกินเรื่องแดกชอบทั้งนั้น ชอบไปปีนี้เรื่องกิน เอวมาร้านน้ำชาตัวเช้า มากินน้ำชา ไม่ ชาโก๊ยปาท่องโก๋ก็ทอดตั้งไว้ โตก็ฉีกแม่ ไอ้ไปฉีกของก็ใส่อะ ปาท่องโก๋ก็ทอดตั้งไว้ เกลียดกูนี่ ลุงเนี่ยยังกอดติดกันอยู่ วันขึ้นเนี่ยยังรักกัน กูมากูฉีกชาติ กูฉีกแล้วกูจุ่ม ฉีกแล้วกูจุ่ม จุ่มไม่หรอย จุ่มเตะจิ้มมันนั่นแหละ ไอ้ร้อยลาวเตะจิ้มมัน ไอ้ร้อยแกเตะก็จิ้มจากโก้ย มึงรู้จักไหม เตะก็จิ้มจากโก้ย เตะว่าก็ใส่พร้าวมัน ไอ้ร้อย เตะก็ใส่พร้าวมัน รถรุ่น ปอมมึงจุ่มจากโก้ยกับรถรุ่น เห็นว่าใส่พร้าว ไม่ใช่พร้าวทั้งเปลือก พร้าวนิดเลวนี่เตะก็ขูดแต่ตึง เตะก็ใส่พร้าวกับน้ำตาลปนกันนั้น เมา ยามึงก็กินเมากับจากโก้ย กลางตายโหง ไม่หรอยไรกว่างไม่ตกเลย ไอ้ติด ยาที่ก็ใส่พร้าวติด ติดเลวๆ ที่ก็เอาใบกล้วยอัน อ๋อ มอก อ๋อ แม่มึงเลยกินห่อหมกกับปลาต้องโข เป็ดตายโหง แต่มันเร็วๆแต่ก็จุ่มปลาต้องโขว่าเจ้าแต่ว่าใช้ใบกล้วยแต่ว่าไอ้สังฆทานนั่น สังฆทานก็เปิดน้ำก้าวหน้าไอ้เปรต ไอ้เตก็ป้าไปถวายพระไอ้นู่นชลประทาน ป้าชลประทานไปไหว้พระกันนำตั้งโบสถ์ แก่ข้าวเหลืองไอ้ไร ปรำแต่เหลืองอีกิน เอาตังในใจกันมึงกินเลยยางกระโตกปนี้ตำเลยบ่เราตกไปนะ ทำไมไรมึงกินเลยที่ มันปลูกเปล่าไอ้ตองกูชื่อว่าปลูกเปล่าเปล่าลูกไล่จางวังนี้เปล่าแป้งเปล่าแป้งเลยแก้วแต่มึงต้องคิดกันว่าเปล่ากี่ปีว่างเรา